เขาจะไปฟ้องคนนู้นหลังจากนี่แหละเขาจบคดีก็ไม่แน่นะเขาเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วก็ไม่แน่นะจริงๆทำอะไรคิดไต่ตรองซะบ้าง ถูกไหมคะ พัดจัดการมุนีหน่อยดิ ออกมาป่วนเนี่ยป่วนในชั้นเนี่ยไอ้ป่วนใครหรอกเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาSSO แน่ ไปบอกให้คุณป้าคุณหยุดนี่ ถามจริงว่าใครเริ่มก่อน SAO ใครเริ่มก่อน ไปถามหน่อยว่าใครเริ่มก่อน นะแหกหูแหกขีดูด้วยว่าใครเริ่มก่อน ถามหน่อยที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ฮะ ใครเริ่มก่อนไม่ใช่สองตัวนั่นหรอเริ่มก่อนน่ะสร้างแต่ประเด็นเนี่ย เอาคลิปเสียงเขาไปเปิดเนี่ย ฮะ ใครเริ่มก่อน สมองอ่ะมีบ้างอย่าตั้งบายเฉย แหมบอกให้ป้าคุณหยุดก่อนชิบหายป้ากูน่ะไม่เคยมาอะไรหรอกกูจะบอกให้ มีแต่พวกมึง เช้ามาก็เอาละ บอกมันจะไม่สร้างประเด็นจะไม่สร้างประเด็นอีเหี้ยกูก็เห็นเหมือนเดิมอ่ะพี่เอื้อยหวัดดีค่ะ ใช่ไหมสร้างประเด็นเหมือนเดิม เขาไม่เปิดเลย ปิดไปเลยน้องโอ๊ตหวัดดีค่ะ หวัดดีนะคะน้องโอ๊ต ฝากติดตามน้องโอ๊ตเชียงใหม่ด้วยนะคะน้องเมย์ด้วยนะคะแล้วก็พลังมดด้วยนะคะของน้องพัดด้วยนะคะใช่ไหมคะ เมื่อไหร่มันจะไปจากชีวิตไม่ไปหรอกค่ะ ก็มาร้องอ้อนวอนขออยู่นี่ อ้อนวอนขออยู่นี่จะอยู่กับองค์ปู่ปริจิตอยู่เนี่ย ใช่ไหมพี่แอน จะมาอยู่ทำไมในเมื่อตัวเองไปด่าเขาอะตัวเองไปด่าคนที่เขาดูแลองค์ปู่ปริจิตอะ ไปนั่งด่าเขาอะอายตัวเองไหมวะถามจริงๆเนี่ย FC เนี่ย FC เนี่ย200กว่าคนเนี่ยพี่ธนาพรสวัสดีค่ะอายไหม ไปด่าเมียเขาแต่เอาผัวเขาน้องจิตปาสวัสดีค่ะ ถูกไหมคะ มันน่าเกลียด โคตรหน้าด้านใช่มันหน้าด้าน จริงๆหน้าด้านยังไม่เท่าไหร่นะมึนด้วยค่ะ นี่ยังออกมานั่งด่ากันอีกนู่นไปจกคนผู้สูงอายุเราพี่ยุพาสวัสดีค่ะไปจกผู้สูงอายุของเราเห็นไหม จกมานั่งด่าทนายอุทัยอ่ะเขาออกมาตอนแรกนะเขาพูด จนมันทำให้เขาเห็นสันดานธาตุแท้ของพวกมันไง ทนายเขาก็เลยออกมาพูดออกมาตำหนิแค่นั้นเองคุณนกสวัสดีค่ะ เขาหน้าหนาหน้าหนาใช่ไหมคะ ถ้าหน้าหนามากก็ไปเอาไอ้รถน่ะมาเหยียบเอาพี่อำนวยหวัดดีค่ะเดี๋ยวให้พี่อำนวยด่านะพี่อำนวยด่าเจ็บนะเนี่ย พี่ปูจ๋าหวัดดีค่ะ พี่พันจ๋าเหรอพี่พันจ๋าหวัดดีค่ะ ใช่ไหมคะ ออกไปได้แล้วเอาเห็นเมื่อเช้านี่ประกาศว่าจะออกไปอ่ะกูขอให้ออกจริงแล้วกัน นะ เราเนี่ยเราไม่จริงๆเราไม่เคยนะเราไม่เคยไปนั่งด่าเลยนะ เราไม่เคยไปนั่งว่าเลยนะโอเคอยู่ฝั่งเดียวกันน่ะเราไม่อยากด่าให้เขาปรับตัวเองนะคะแต่เขาไม่ปรับพี่นางยังพูดยังว่าคนอื่นให้เพราะเขาตอบกลับไปกี่คำ ใช่ค่ะใช่ใช่น้องเมย์พูดถูก พูดเวลาเราพูดไปมันก็มาตอบโต้เราพูดไปมันก็เอามาตอบโต้เอาคลิปมาด่ากันทุกคนทุกคนมันไม่ถูกต้องไงแต่เวลาเราด่ากลับไปนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้มันตัด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <coughs> เห็นไหมคะตอนนี้ได้ยินไหมตอนนี้โอเคไหม ตอนนี้โอเคยังคะ ตอนนี้โอเคไหมตอนนี้ยังอินี่อยู่ไหมเมื่อกี้มันตัดไป เดี๋ยวนะโอเคเนาะ เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แชท แชทไม่ได้ ถูกไหมคะ เมื่อกี้อ่ะมันตัดไป ออกไปเถอะโอ้พี่เหงียนฟ้าเขาจะออกไปเหรอพี่บุญทันสวัสดีนะคะ ออกไปเหรอ หน้ามึนหน้าด้านหน้าทน จริงๆอ่ะไม่อยากจะไปด่าไปว่าเลยนะแต่ตัวเองอ่ะทำไมถึงไม่พี่โซนสวัสดีนะคะ ตัวเองต้องดูตัวเองสิ ถูกไหมคะ เราเนี่ยไม่อยากพี่อนุโนไทยสวัสดีค่ะเราไม่อยากไปด่าอะไรมากมายหรอกแต่มันหน้ามึนไงคะ เช้ามาแล้วพี่ธัญรัตน์สวัสดีค่ะเช้ามาก็เอาละ ฉันไม่อยากจะไปด่าเขาฉันไม่อยากจะไปพูดอะไรถึงเขาแล้วมึงพูดทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงพูดทำไมอ่ะ มึงไปตอบมึงไปไอ้นี่ทำไมอ่ะ I don't see you oh not to see am because I am closed นะคะ <laughs> I'm not available okay thank you so much Monkey อ๋อนี่ monkey ใช่ไหม จะอยู่ต่อเราก็ไม่ว่าแค่หยุดการกระทำ และ ผิดของตัวโอ้โหไม่มีทางอะค่ะ พี่อ้อยหวานมาดีนะคะถามจริงๆเหอะเมื่อเช้านี้ใครเข้าไป รู้สึกว่าพี่อะไรนะเข้าไปพี่รัตดาหรือพี่วนิดาไม่รู้เข้าไปแต่แองมาดีนะคะ เข้าไปตอบว่าแล้วทำไมไม่หยุดพูดล่ะ ใช่ไหมแล้วบอกว่าทำไมไม่หยุดพูดล่ะ ถ้าหยุดพูดทุกคนเขาก็ไม่ไปวุ่นวายกับพวกคุณหรอก ถูกไหม ก็หยุดสิหยุดไปหยุดคือแบบหยุดอะ คือไม่ล่าเขาออกมาเล่นอีกอะ ถ้าพวกมันไม่พูดถึงใช่ค่ะในช่างป้าสวนผักก็ไม่มีใช่ใช่ หยุดพูด หยุดไปยุ่งกับเขาเนี่ยอันนี้ลากอีกแล้วนะ ไปบอกไปฟ้องลุงช่างว่า พี่นิรนามเป็นตัวสายเสียม นี่ไงเขาก็ไม่หยุดอ่ะ เขาก็ออกมาพูดเหมือนเดิม นะคะถามว่าเอาตรงๆเลยนะถามว่าพี่นิรนามเสียมพี่นิรนามไม่ได้เสียม นะคะ แต่เขาดูเหตุผลไงว่ามันไม่ยอมจบไง มันลากเขามาตลอดเลยบ่นอะไรยายโอ้ยเต๋าโอ้ยไอ้น้องลืมชื่อน้องหน่อยสวัสดีจ้าน้องหน่อยจ้าไม่ได้บ่นหรอกยายกำลังกินหมากอยู่ นะด่าคนตอแหลนิดนึง ไปเสียเถอะอยู่ก็เกือบตาย พี่สาว พี่สาวหน่อยมานะคะพี่สาวหน่อยฝากช่องพี่สาวหน่อยด้วยนะคะพี่บำรุงหวัดดีค่ะใช่ไหมคะ ไปซะเถอะไปแล้วไปให้จริง นะต่างคนต่างอยู่พี่โนรีหวัดดีค่ะนะคะต่างคนต่างอยู่และไม่ต้องมาว่าถึงกันและกันเมื่อคืนนี้นะคะป้าแปลงผักเขาว่ายังไง เขาไม่ได้ถือสาอะไรเลยแต่ถามว่าเขาจะตอบกลับไหมเขาก็จะตอบกลับถ้ามันมีประเด็นที่หมิ่นเขาเกินไปอ่ะเขาก็จะตอบกลับแล้วทำไมว่าเอาตรงๆเนี่ยนะขอแก้นิดนึงนะคะ ถามว่าทำไมลุงช่างถึงไม่ได้ออกมาพูด ป้าบอกว่า ไหวอยู่แล้วนะคะก็คือไม่ให้ลุงช่างออกมาตอบโต้เพราะหนึ่งคดียังไม่จบนะคะยังเหลืออีก2ศาล นะคะลุงก็คือจะต้อง close the mouth นะคะก็คือหุบปากนั่นแหละเอาตรงๆนะ พี่มณีหวัดดีค่ะพี่ยุวดีหวัดดีค่ะคิดถึงเหมือนกันนะคะ ใช่ไหมคะ น้องหน่อยน้องหน่อยไอ้น้องหน่อยนะ ใช่ไหมคะ ให้ป้าพูดดีแล้วใช่ค่ะ นะคะ คือมันมีประเด็นเข้ามาเนี่ย ป้าแปลงผักเขาก็ต้องออกมาแก้ไขอยู่แล้วนะคะ FC แล้วเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนะคะมีแต่สองสาวนี่แหละไม่จบไม่สิ้น ออกมานั่งตำหนิตีเตียนออกมานั่งว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ พี่โสพลสวัสดีค่ะถูกไหมคะ ออกมานั่งบอกว่าอย่างนั้นโอ้ชอบดูฝั่งโน้นก็ไปสิไอ้ฝั่งโน้นน่ะมันนั่งด่าป้าอยู่เนี่ยจกหัวป้าอยู่น่ะ ชอบไง ชอบแบบฝั่งนู้นน่ะมันทำร้ายป้าเนี่ย ไม่แหกหูแหกขีดูบ้างเหรอถามหน่อยสิ มึงเห็นไหมว่าเขาด่าป้าเนี่ยถ้ามึงคิดว่าโอเคมึงไม่อยู่ฝั่งนี้แล้วเนี่ย นะแต่เสือกชอบฝั่งนู้นฝั่งนู้นเข้าใจกูแต่ฝั่งนี้ไม่เข้าใจกู แล้วมึงทำอะไรเขาเข้าใจบ้างล่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมึงทำอะไรเขาเข้าใจบ้างอะ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย หมาตัวไหนมันเข้าพินิตยาช็อปวดีค่ะ นะหมาตัวไหนมันเข้าไปช่อง นะไอ้ไหล พาทุกคนเข้าไปเหยียบช่องไอ้ไหล ผลสุดท้ายมึงก็แหกโค้งถีบเขาทิ้งหมดตรงนั้นน่ะ ความผิดไปตกที่ใครบอสนาที นะนู่นไปโทษอย่างนั้นอีก ดูเอาเองแล้วกันค่ะเราเห็นกันทุกคนน่ะทุกคนมีลูกตาเห็นหมดอะว่าอะไรมันเกิดขึ้น ถูกไหม ป้าบอกให้น้องฟ้าจัดเลยฮะ ป้าบอกให้น้องฟ้าจัดเลยเหรอคะ ป้าเหรอคะบอกตอนไหนพี่มาเรียม เขาต้องการให้ลุงออกมาตอบโต้ลุงไม่ออกมาตอบโต้หรอกค่ะ ป้าบอกแล้วว่าไม่ให้มาออกมาตอบโต้ นะคะ พี่สงวนสวัสดีค่ะฝากช่องสกิดข่าวพี่สงวนด้วยนะคะ ถูกไหมคะ ไม่ต้องออกมาตอบโต้หรอกเข้าใจแล้วยายป้อมสวัสดีนะคะยายป้อมดีแล้วที่นายช่างปิดวาจาใช่ค่ะพี่จามี่ปิดวาจาดีแล้วในช่างอ่ะเวลาเปิดวาจาทีไรนะขนหัวลุกตลอดเลยเอ้ยลุ้นน่าดูเลยว่าวันนี้จะโดนอะไรอีกว่าวันนี้จะมีอะไรอีกคือเราลุ้นไง เวลานายช่างออกมาพูดทีไรเรารู้สึกเราลุ้นนะเราตื่นเต้นน่ะเฮ้ยวันนี้จะมีประเด็นอะไรอีกวะวันนี้อะไรอีกวะแต่เวลาเราไปฟังป้าแปลงผักเนี่ยเรารู้สึกแบบเอ้ย